สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู Isuzu D-Max 1.9L Highlander ปี 2019 นะครับ คันนี้ราคาพิเศษมาก ๆ เลย 508,000 บาทนะครับผม มาด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daylight เรียบร้อย ไฟตัดหมอกนะครับ ต้องบอกว่าสีขาวเป็นรุ่นที่หายากมาก ๆ นะครับผม และช่วงนี้ต้องบอกว่า Isuzu D-Max นะฮะ หายากมาก ๆ ในท้องตลาดนะครับผม ใครที่อยากจะได้นะครับ ต้องรีบจองกันเข้ามาหน่อยนะครับ เดือนนี้เรามีโปรโมชั่นทั้ง 0% 12 เดือนนะครับผมขับฟรี 90 วันก็มีนะครับเครดิตก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับว่ารถสวยๆแบบนี้นะครับ หาดูกันไม่ได้ง่ายๆนะครับผม ราคาก็แสนจะถูกมากๆนะครับนะคันนี้มาแบบเป็น Open Cab นะครับผม แคปเปิดได้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับยังใหม่อยู่มากๆเลยทีเดียวนะครับนะฮะทุกส่วนของรถนะครับ ใหม่แล้วก็ยังดูดีอยู่มากๆเลยทีเดียว 1.9L Highlander ครับ เลขไมล์เพียงแค่ 35,700 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับมาเป็น 6 สปีดนะครับคันนี้นะครับนะก็สามารถนะฮะกระจกต่างๆนะครับ สวยมากๆนะครับผมคันนี้นะฮะโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถกันเรามาลองสตาร์ทดูบ้างนะครับนะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายแอร์เย็นแน่นอนนะครับผมนะด้วยหน้าจอแบบเขาเรียกว่าทรงสปอร์ตนะครับนะด้วยเลขดิจิตอลต่างๆนะครับคันนี้นะฮะนะใช้บลูทูธก็ได้นะครับ เป็น CD ก็ได้ FM AM ก็ได้นะครับคันนี้นะครับเป็นมี USB ด้วยนะครับ สามารถโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ก็เมนูหลากหลายเลยทีเดียวนะครับแอร์ก็เป็นระบบหมุนมือนะครับ มือหมุน <laughs> หมุนมือมือหมุนนะครับนะมีช่องเก็บสัมภาระนะครับ พร้อมด้วยไฟตรงนี้นะฮะเอาไว้เราในความสะดวกของเรานะครับ ช่องเก็บของนะครับแอร์แบ็ก2ลูกนะครับ ด้านคนขับแล้วก็ฝั่งตรงคนนั่งด้วยนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าสวยแล้วก็ยังใหม่อยู่มากๆเลยนะครับ มีลำโพงบนด้วยนะ มีลำโพงข้างบนด้วยนะครับมีลำโพงข้างบนด้วยนะครับ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยครับคันนี้ผมพามาดูส่วนของห้องเครื่องบ้างครับนะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเดินเรียบนะครับ ไม่มีปัญหานะทุกส่วนนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมหมดทุกส่วนนะครับ ผมพาไล่ดูเลยนะครับ นะฮะน็อตไม่มีรอยขยับนะครับรถยังใหม่อยู่มากๆนะครับประกันศูนย์ยังมีอยู่นะครับ นะ มาร์กจากโรงงานนะครับต่างๆนะครับถ่ายกันให้ดูแบบเนียนๆกันแบบนี้เลย นะฮะ โอเคนะครับสุดท้ายนี้นะครับเผื่อว่าถ้าใครสนใจนะครับเจ้า Isuzu D-Max All New คันนี้นะครับ ทักทายกันมาได้เลยนะครับผมเซลโยนะครับยินดีบริการทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ